ไปจะโอแต่
Yeah.
ไปตาดงลึก
เออระวัง
ไปเดี๋ยวนั่งยอดนั่งดอก
ไม่ทันแน่รถ
เลยอยู่ในต้นม่วงเหรอ
สองโมงครึ่งเหรอ
ตอน
อ้าจกเรือไว้ก่อนเถอะดิ ลางอ่ะ
เยอะกด
อ่า
ก็คือนั่งยี่ตะโลน้องชูที่
คากาดิ
นั่งเก่งได้
มามรีวิวนะ
เขาไป
อ่าสะอ่อน
สวย
สุพดีสมงเคิง
น้ำมองอย่างไว้เนี่ย
สองโมง
บ่ายโมงห้าสิบเอ็ดสอง
บางบู
ระวังนะ
เลยเลยพอดี
เออ
สองโมงตรง
พอดีเลยตุกบ่
แต่ไปรถโนงก่อนเลยทันสั่ง
เตะจะค่ะ เตะเนี่ยตะบาน
บ่ายโมงบ่ายสองโมง
พอดีบ่ายสอง พอดีชั่วโมง
ตะกูหอยกู
เยอะเยอะ
อัดชั่วโมงโจ
อักก็ตียังน้องพี่
อะไรอะไรเนี่ยเตะ
กะลอนสนานค่ะ
แล้วมันสัญญาณลอยแน่แล้วมันประคือค่อยอ่ะ
เออหักเสร็จตรงเด้อ
เด้อนอกเลย
เดือกระนอกกระเตอะมอกไว้
บอกให้เข้มจะน้อยจะเข้ม
เปิดฝรั่ง
น้อยน้ำปั๊มน้ำมันเนี่ย เวียดตะปลอง น้อยทิพย์ประจาตีอันกระป๋อให้ก็เพิ่มใช่ไอ้เรื่องอะไรประจาแต่น้อยเรื่อง
เอาคงไว้พี่น้องอะเด้
เออพี่น้องนั่นดอก
ดูจุ่มเยี่ยมเนี่ย
เอออ่าละไว้กันเนี่ยนะเคยแช่
ละไว้ละไว้ช่วยไอ้เนเวลตีละไว้
เคยแช่งเคยแช่งนะเอ้ยไม่เละแต่ยามเคยแช่งแก
โอ้ยละไว้จึงโจ้แกจุยาม
โจ้ที่จังจุดยามโกน
โอ้ย น้องให้เวลง่ายแกะจึงโจ้แกจึงจอด
เออตอนนั้น
น้อยลุงเงินกี่
เออแกะไว้
หมดไปแช่งมันนะ
แซงไม่แซงแกะอีปน
ขันแตงที่กระป๋อคือกันนี่เฮ้ย
จึงโจ้แกะจึงโจ้แกะจังแว
ที่ทางเราพี่น้อง
เออนอกระโถยแกะไว้จึงโจ้แกะ
เพื่ออ่านที่
บันเบอร์
ละไว้ละไว้
ตะกูอ่ะทาตะกูอ่ะเดี๋ยวเราตึกอยู่
เออหักหักใส่ตรงอย่างนะ
เออละไว้ ทางขวาเลย
เลี้ยวมือเลี้ยวซ้ายขวา
ขวาหรือซ้าย
ขวาก็กี่ได้รถจักรโลให้ละเออกี่รถจักรหมด
โอ้กล่องหน่อย
เออกล่องแจ็ค
เอาเรื่องกระเคลื่อนเนี่ยคนสุด
น้อยหมดหลักดอกเลยแกะหลอกหลักตัว
น้ำตกตาดห้าง
น้ำตกตกน้ำกะลุกกะลา น้ำ
เคยหาย
กะลุกกะลากะดึกกะดึกกะดึก
นู่น
โอ้
ก็มันคือดอยมันคัน
แกล้อมกดแต่ปติดอันนี้เฮ้ยมัน
ฮะ
น่าบรรยายเลย
นั่งบนเยอะ
เออคือตื่นเปรียงทุไล
อาตุ้ยไก่ไม่ตะไอคมฟันเอ่ยเป็นจริง ไม่นั่งเลยหอยมาดิ
เล่นบ่ายแพงนอได้ดูจะแพง
จมไอ้บอลไอ้บอล
โอ้น้อยเออเออเออ
นอดูจะแพง
เออเออ ละไว้ละไว้เล็บละไว้ ตุกกายเยอะก็จื้ออยู่หรอกเกิดค่อยปอก แกะแวะดุงจุอำเกรง
เอ้ยคือตะบุญ
ปะตะตีไงปอตีแกะตันตี
โอ้แต่บุดอยให้สังสายวิจารณ์เฮ้ยยังเลย
เออ บืดดุงพี่น้อง
ดุงพี่น้องบืด คือพวกเราให้ถึงคอยโจ้
อ่ะไม่แวะดุงจุ่มหลม
ฮะมือปนออ่ะ
กัดก็เลยไงดุงไง
แม่คือแม่ก็แม่เลยแม่คือแม่มันนะ
คือไอ้โม่ก็โถย
พี่ห้างไอ้แหว่เฮ้ย
เอ้ยอันไอ้แสงมันเลยแสงดอกกระด้างไง
ไม่ได้เลยหรือเปล่า
คือเราสนใจโยนเอา
เดี๋ยวคือวันพระเด้อ
เออให้กระโยนซ้ำนึงไงเฮ้ย
เงินสองแสน
กระนอเลยสดจบปักซองเลยอ่ะ
เลยหอยเลยบอนได้สุดตัด
โอ้ให้ออมปกดีเหรอ
ให้กระโยนซ้ำให้ไว้เฮ้ยไว้ปลาห้าแสนโยนโนแสนหนึ่ง
เรื่องตำรอง ได้นี่มันจริงเลย
เฮ้ย
ละไว้
เอ้ยไอ้หมูอมดื้อตีขสันเลยบนปอได้แล้ว
ละไว้
ไหวมันได้แล้วกัน
โอ้ย
เออพอดีไงจบตัวสดนะปักซองกันนะ
เดี๋ยวเราจอง
เลยวันกันนะ
เลยเหรอกระ
เรางาม
เรางามนี่เลย
เรางามขนาดยากเลย
เรางามมันช่วยลักษณะ
ก็ประตึง
โอ้ยกัดละงามที่ชอดอาหาร
ปักซอง
กลายขึ้นทิพย์
เออขนาดกี่แล้วก็
น่
น่าจะเลยเกิดขี้ตมแต่ว่า
เลยเกิด
แต่ว่า
เดเปื่อน
ยื่นคือเลื่อนคือตะอยากให้
เออ
แต่ยินแต่ปอยินแต่สารวันอยู่อย่าโจรกีแต่จะแวพี่น้องแค่น้อย
เออได้กำลังเกม
หอยคือไม่หอย
จ้ะ
โอ้ย
น้อยไปคอมเพล็ก
ก็เคยปอได้ตอน
นอเด้เตอะอยู่เด้อ
ไงหมดคารามันนี่นะเด็กคาราเรางาม ละไว้ละไว้ แกไว้หมดก่อนเลย
ปะโนนี่นา
ไหนหมดแถวนอกกัน
นี่นี่โนนี่นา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 
ไอ้หน่อนี่ไปเลย
ปอเลยปอเลยแกะเอาไว้ยามไปตึกบึก
ไม่เฮวัดไปตี
เ
นั่งณธรรมดาธรรมดาล่างเด้ โอ้บรรยากาศแบบติติค่ะ
เก้าเอ้ยบนแต่ว่าอีน่
ดูนั่งละบ่ปิตินั่ง ละไว้ละไว้
เดี๋ยวหน่อยแล้วมันแตกเสีย
ฝากรถใหญ่
ปอเลยหมดเลยครับ
ตรงเนาะ
ปอซื้อเลย
น่าเด้น่าเด้ตัด
น่ะได้ตัดเลาะน่ะเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวอยู่จอดไว้ติ
ตุ๊กในภาครถเล่นห่าง
เอาแหละ
เออโดนเลยทันเด้อก็อวย
ปอไว้ทันทีเอา
จะน่าก็แม่นเนี่ย
เตยโดครันตอกในภาครถ
เนาะ ไม่จอด
ละไว้
อะละไว้พอ
ละไว้เด้นู่นแน่เลยทัน
นอนแล้ว
ปลายพิธีกี่เอ้ยปลายพิธี
เอาไว้กระดกกาย
กี่ปลายพิธี
ไปพิธี
ดีให้แต่ก็ลองแค่มันเป็นสอง
กายแล้วกายแล้วพอละไว้
ไปง่ายติดอ่ะ
ง่าย
เออง่ายติดละ
ง่ายก็ติดทั่วคือกัน
ข้างหน้าเคลื่อนนี่ก็ติข้างหน้าเวียกตำรอบ
ละไว้
สาขาอันกีเลยกระจืมคือกัน เอา เคย
แวะแวะเลย
แล้วก็จะมาให้แล้วหน่อยจะดอน พอจำใกล้เนี่ย
ก็เดินแล้วมัน
อาเฮลิทันนั่งเบอร์อันต่อให้อวยละนี่เอา
เปิดเลยหลอดอวย
นั่นนี่หัก
ละไว้
ช่วยเราเล็กได้เราเลยไม่รถนี่แต่เคยเลย
คุยกันเลยคือเขา ทักซี่คะแนน
เออสิบหมดเลย
ละไว้
เอาเอาไว้อย่าผู้จัด
อาติเอาไว้เฮ้ยแก ตัวตัวตัวเออไปจอดอ่ะตัวตัววันวาง
แนมตันรถเป็นยังได้รถมันเลาะ ว่างอยู่โดยขนางจอด
ปัวตับปัวตับ
อัดโอ้ที่แกงออกก็ต้องกิน
แต่ว่ายังรู้จักเหรอ กี่เด้เออเนี่ย อย่าล้มไก่กงไหม
แรนโดอะดอ
บ่เป็นหยัง ตะกูเลยถอยหลัง
ดูที่ไปเล่นน้
เอาเอารถนี่สู้ลูกกระมังนู่สู้เอาหนูแล
ตะกูว่าเท้า
จังลี
จะเริ่มแม่กล้อง